สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การใช้งานแล้วก็การใช้งานที่ผ่านมานะครับ ของเครื่องกรองฝุ่นละอองนะครับ ยี่ห้อชาร์ปนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ ถ้าหลายๆคนเห็นตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ ก็ สั่งซื้อมาจากในเน็ตนะครับ ตัวนี้ครับสั่งซื้อมาจากเน็ตแล้วก็ใช้งานมาประมาณ2 ปีกว่านะครับ ฝุ่นในบ้านเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ คราวนี้มาดูโหมดการใช้งานดีกว่านะครับ ว่า มีโหมดอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดเครื่องก็ เปิดง่ายๆเลยครับ ก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ จะมีเสียงขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ก็จะมีการเปิดปิดตัวไอออนนะครับ นี่จะมีสัญลักษณ์ไอออนนะครับ ก็คือพวกฝุ่นละอองแบบเล็กอะไรประมาณนี้นะครับ โหมดก็จะมีโหมดนะครับ แบบ ธรรมดานะครับ โหมดแรงหน่อยนะครับ เสียงก็จะดังขึ้นนี่ครับ แล้วก็ตอนนอนครับ ก็จะเป็นโหมดเงียบ นี่ครับ ถ้าเป็นโหมดเงียบปุ๊บเนี่ยไอออนก็จะ มีการ save โหมดตัวเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น clean ion นะครับ ก็เคลียร์ ไอออนครับ แล้วก็จะแรงนะครับ มันก็จะแรง นี่ครับ ก็มันก็จะดูดฝุ่นละอองเล็กๆเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับ คราวนี้มาดูฝุ่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวถอดปลั๊กแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมพอดีผมจะเอาฝุ่นตัวกรองตัวใหม่มาใส่แทนครับ คราวนี้มาดูฝุ่นดีกว่านะครับ ที่ดักได้นะครับ นี่ผมก็ไม่เปิดดูเหมือนกันนะ ก็ประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ จะเปลี่ยน นี่ครับ นี่ครับ นี่คือ ฝุ่นที่กรองได้นะครับ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ เยอะมากๆ เราไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมีฝุ่นอะไรติดเสื้อเรามาบ้างหรือเปล่านะครับ เครื่องกรองฝุ่นเนี่ยก็สามารถ กรองเข้าไปได้นะครับ ทำให้ ในบ้านเนี่ยฝุ่นน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับ ไม่ค่อยเจ็บป่วย ไม่เจ็บคอ ไม่ค่อยแบบ เป็นหวัดด้วยเพราะผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะ ภูมิแพ้อากาศนะครับ เห็นไหมเนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ดำๆเนี่ยเห็นไหม นี่แค่2 เดือนเองนะ เห็นไหม เพราะว่าผมบ้านติดถนนด้วยแหละนะ เนี่ย ก็ไม่พังนะ ก็ใช้งานทุกวันด้วย2 ปีกว่าแล้วก็ยังไม่พังเลยนะครับ ถือว่าถึกทนนะครับ แล้วก็คุ้มค่าในการใช้งานเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้ว ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนก็เอาไปเป่านะ เนี่ยวิธีเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆ ก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนหรือไปเป่าแล้วก็กลับใส่เข้ามาใหม่ นะครับ แล้วก็ปิดฝาแค่นี้ นะครับ ง่ายๆฮะง่ายๆเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจเครื่องตัวนี้ครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์คลิปนะครับ ก็กดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ก็ราคาถูกกว่าบนร้านอีกนะครับ แล้วก็ ถ้ามี flash sale ก็ได้ส่วนลดเข้าไปอีก